กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดนี้ตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการปล่อย trailer Official มาแล้วผมของ operator skill ตัวใหม่ล่าสุดกับตัวโล่ ballistic shield เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ผมพี่ลิงก็จะมา spoil ความสามารถของเจ้า operator skill ตัวใหม่นี้ว่ารูปแบบการทำงานของมันเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนก็มาดูกันเลย โดยสำหรับความสามารถของเจ้า Operator ชิ้นนี้ผมจะเป็นความสามารถของการกางโล่ ซึ่งในเกมนะผมมันจะมีโล่อยู่ สอง รูปแบบ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน สอง รูปแบบ โล่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโล่ที่เราสามารถใส่ปืนแล้วก็ยิงใส่ศัตรูได้ แล้วก็อีกโล่อีกแบบหนึ่งจะไม่มีปืนติดมาที่ตัวโล่ครับผมสำหรับหลักการการทำงานของโล่นี้ผมเมื่อเราทำการใช้งานเนี่ยเราจะถือโล่อันนึงขึ้นมา และเราสามารถใช้ปืนที่ติดพร้อมกับโล่เนี่ยยิงใส่ศัตรูได้ครับผมโดยสำหรับรูปแบบการยิงของตัวปืนเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือกดกางโล่และยิงผ่านโล่ และรูปแบบที่สองก็คือยิงในกรณีที่ไม่มีโล่บังครับผม ซึ่งเวลาเรายิงด้วยในกรณีที่รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยที่เรายิงผ่านโล่เนี่ยตัวปืนจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบที่สองครับผม เพราะว่ามันจะยิงผ่านตัวช่องเล็กๆที่อยู่บริเวณตัวปืนนั่นเอง ตัวโล่ผมจะสามารถรับความเสียหายได้ถึงระดับหนึ่งครับผม แต่ถ้าเกิดว่าโดนไม่เยอะมากเนี่ยตัวโล่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดว่าโดนเยอะจัดๆตัวโล่ก็จะพังทันทีผม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันก็จะมี damage ในการรับได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะ และสำหรับเงื่อนไขในการใช้งานของตัวโล่ผมจะมีอยู่ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยผมก็คือเมื่อระยะเวลา skill หมดลง ตัวโล่ก็จะหายไป อย่างที่สอง เมื่อเรายิงกระสุนปืนพกที่มากับโล่เนี่ยจนหมด ตัวโล่ก็จะหายไปผม แล้วก็ตามด้วยอย่างที่สามนั่นก็คือเมื่อเราโดน damage จนถึงขีดจำกัดระดับหนึ่ง ตัวโล่ก็จะหายไปผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องนี้นะในส่วนข้อมูลปลีกย่อยความสามารถของตัวโล่นี้ผมในการสลับเนี่ยมันจะมีอยู่สอง phase ก็คือ phase ที่หนึ่ง แล้วก็ phase ที่สอง phase ที่หนึ่งกับ phase สองเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวพี่ลิงจะเปรียบเทียบในภาคของ พี ซี ให้ดูนะ โดยใน phase ที่หนึ่งนะผมตัวโล่เนี่ยสังเกตว่าเวลาเราถือเนี่ยเราจะเห็นขาเห็นแขนทางข้างครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรากด phase ที่สองเนี่ยตัวโล่มันจะขยายออกข้างมากขึ้นอีกนิดนึงครับผมแล้วก็ปิดบริเวณที่เป็นขาลงทำให้เราเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นบริเวณที่เป็นขาเลยนะ และข้อมูลเพิ่มเติมในรูปแบบการทำงานใน phase ที่หนึ่งครับผมก็คือเราเนี่ยจะยังไม่ได้เอาปืนใส่เข้าไปในโล่ครับผมก็สังเกตได้ว่าศัตรูเนี่ยจะมีโอกาสยิงสวนมาหาเราได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันจะเห็นแขนแล้วก็เห็นขาเรานิดๆหน่อยๆครับผมศัตรูก็ยิงได้ ใน phase ที่สองนี้เนี่ยตัวปืนของเราเนี่ยจะอยู่ในโล่เรียบร้อยแล้วผมพอเราอยู่ในโล่ปุ๊บโล่จะขยายขึ้นแล้วก็ป้องกันเราได้มากขึ้นกว่าเดิมก็เรียกได้ว่าใน phase ที่สองเนี่ยค่อนข้างดีกว่าแต่ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันนิดนึงก็คือใน phase ที่หนึ่ง เราการป้องกันน้อยลงแต่ว่าเราจะได้ในส่วนความเร็วเนี่ยเป็นปกติแต่เกิดว่าใน phase ที่สองพอเราตั้งโล่ปุ๊บความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นผมแต่แลกกับการป้องกันที่มากกว่าปกติผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานในแต่ละสถานการณ์แล้วนะว่าเราจะกดแบบไหน และสำหรับวิธีการแก้ทางเจ้าตัวโล่นี้ผมในกรณีที่ต้องยิงปะทะกันแบบด้านหน้าเนี่ยสังเกตว่าตรงข้างล่างครับผมเราจะเห็นขานิดนึงเท่านั้นก็ให้เราเนี่ยยิงอัดไปที่ขาได้เลยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการยิงนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายิงโดนโล่เนี่ยมันจะไม่มี damage เลยนะ โดยสำหรับความสามารถการป้องกันของตัวโล่แบบพื้นฐานผมเมื่อเราอยู่ใน phase ที่หนึ่งและ phase ที่สองเนี่ยเราสามารถป้องกัน damage จากปืนปกติได้ผมไม่ว่าจะเป็นปืนกลทั่วไปหรือว่าปืนสาย sniper แต่ในเรื่องของการใช้งานกระสุนเจาะเกราะอันนี้พี่ลิงยังไม่ confirm เหมือนกันว่าสามารถยิงผ่านโล่ได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอในภาคของ พี ซี อีกทีนึงนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลบางส่วนได้เพื่อไม่ให้เหมือนกับภาค พี ซี มากจนเกินไปนะแต่ถึงแม้ว่าจะป้องกันมากยังไงผมมันก็จะมีในส่วนตัว damage limit สูงสุดที่สามารถรองรับได้นะพอหมดปุ๊บก็จะหายไปเหมือนกัน และก็ข้อมูลเสริมเล็กน้อยผมในกรณีที่โล่อยู่ในรูปแบบที่หนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าโดนพวกปืนอย่างปืนระเบิด เอฟ เอส เจ ยิงเนี่ยก็จะตัวแตกทันทีผมอันนี้คือในภาคของ พี ซี นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่กดในรูปแบบที่สองที่เราตั้งโล่แล้วเนี่ยทางด้านของปืนระเบิด เอฟ เจ เนี่ยถ้าเกิดว่ายิงโดนด้านหน้าเนี่ยก็จะไม่โดน damage เลยผมเรียกได้ว่าแทบจะป้องกันโดยสมบูรณ์แบบแต่ก็ต้องระวังนิดนึงว่าในเรื่องของการทำงานถ้าเกิดว่าโดน เอฟ เอส เจ หรือว่าระเบิดต่างๆเนี่ยระเบิดบริเวณที่อยู่ด้านหลังของผมที่ตัวโล่เนี่ยไม่ได้รับแรงกระแทกเนี่ยเราก็ยังโดน damage ได้เหมือนตามปกติผมคือมันจะกันเฉพาะ damage ที่อยู่ด้านหน้าของตัวละครเท่านั้นนะ และในส่วนอุปกรณ์ต่างๆครับผมที่เป็นพวกระเบิดก็อยู่ในกรณีเดียวกันนะผมถ้าเกิดว่าเป็นพวกระเบิดปกติ grenade launcher อะไรพวกนี้เนี่ยที่มีแรงระเบิดเนี่ยถ้าเกิดว่าโยนใส่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโล่เนี่ยคอยกัน damage แล้วก็รับไว้ให้แต่ถ้าเกิดว่าโยนใส่ด้านหลังที่ไม่มีโล่กันเนี่ยอันนี้ก็ตายอยู่ดี และก็เหมือนกันกับในกรณีของปืนระเบิดอย่าง War Machine ครับผมคือถ้าเกิดว่าเรายิงใส่ด้านหน้าตัวโล่เนี่ยโอเคระเบิดเราสามารถรับแรงปะทะได้นะแต่เกิดว่าโดนยิงอัดพื้นหรือโดนยิงให้มันระเบิดออกด้านหลังเนี่ยตัวโล่ของเราก็ไม่สามารถที่จะป้องกันได้ผมก็เรียกว่าเป็นข้อด้อยออกมาซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางด้านของภาค mobile ก็น่าจะเอาข้อด้อยนี้มาด้วยเหมือนกันนะเพื่อไม่ให้มัน โอ พี จนเกินไปนะ และในกรณีที่ใช้งานพวกระเบิดเพลิงหรือปืนไฟผมตัวโล่จะไม่สามารถป้องกัน damage อุปกรณ์เหล่านี้ได้รวมถึงโล่ตัวใหม่ผมที่มีคลื่นพลังงานปล่อยเป็น damage มาโดยตรงเนี่ยสามารถทะลุผ่านตัวโล่ operator skill อันนี้ได้ผมก็เรียกว่าอุปกรณ์ที่เป็นพวกไฟต่างๆผมสามารถทำ damage ทะลุทะลวงเจ้าโล่นี้ได้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนแล้วว่าโล่นี้ผมเป็นหนึ่งในสองโล่ที่อยู่ในเกม Call of Duty เท่านั้นผม เพราะว่ามันจะมีโล่อีกหนึ่งตัว ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นโล่ที่ไม่สามารถติดอาวุธกับตัวโล่ได้ผม แต่ว่าเราสามารถถือปืนอาวุธโล่แยกได้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นในภาคของ Warzone มาเนี่ยก็จะพอเข้าใจผม อันนี้คือโล่ที่แบบการป้องกันสมบูรณ์แบบจริงๆ อมตะแล้วก็ใช้งานได้ตลอด ถ้าเกิดว่าจะถามว่ามันจะเข้าไหม มีแนวโน้มว่าโล่ทั้งสองอย่างนี้ผมจะเข้ามาในภาค mobile ด้วยเหมือนกันนะผม แต่อาจจะไม่ได้เข้าพร้อมกันอาจจะแยก season มา โดยเจ้าโล่ตัวนี้เนี่ยที่เป็นแบบใหม่ มันจะแยกเป็นในส่วนตัวอุปกรณ์แบบใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก section หนึ่งเลยผม ก็เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายโล่ผม อดใจรออีกนิดนึงทั้งสองโล่นี้เนี่ยจะอัปเดตเข้ามาในตัวเกมแบบแน่นอนในเร็วๆนี้นะ และก่อนจากกันไปผมก็เหมือนเดิมว่าพี่ลิงเนี่ยจะปิดท้ายด้วย gameplay การเล่นของเจ้าตัวโล่อันใหม่นี้ผมที่เป็นในรูปแบบของตัว operator skill ที่คนได้ดูว่าการทำงานของมันเนี่ยคร่าวๆจะเป็นในรูปแบบไหนนั่นเองในส่วนของ gameplay ในภาคของ พี ซี เพราะว่าใน mobile เนี่ยตอนอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกันมากแล้วนะครับผม และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมก็ไปแล้ว
Hardpoint located. Hostiles have captured the hard point.
Not a scratch on me. Nine bang ready.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. TACOM, launching U A V. Lost the hard point.
Blinded him. Nomad down.
Hardpoint is secure.
Ballistic shield pushing through. Kill. Enemy pacified.
Taking the lead. Contesting hardpoint. Lost the hard point.
Annihilate the firing.
Hard point is secure. Hellstorm launched. Authorization ruined. We're all over them. Take the win. Hardpoint contested. Contesting hardpoint.
Hard point lost. Enemy pacified.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint located. Contesting hardpoint. Lost the hard point.
You're in trouble now.
Hardpoint locked down.
Enemy down.
Coming from China. Ruin confirmed. Chucking
Friendly tac deploy beacon offline.
Flash. Taco, get me a lightning strike.